สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ทรงมีพระราชนิยมเรื่องการใช้ผ้าไทย มาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ เมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาประกาศมั่น ครั้งนั้นได้มีนักหนังสือพิมพ์ชาวต่างประเทศขอสัมภาษณ์ ซึ่งพระองค์ได้ให้สัมภาษณ์ว่าจะสนับสนุนและส่งเสริมการแต่งกายที่เป็นแบบไทย เมื่อพระองค์ยังเป็นพระคู่มั่น ได้ใช้ผ้าไทยและซิ่นไทย ส่วนชุดในพระราชพิธีอภิเษกสมรส ได้ใช้ชุดที่ตัดเย็บด้วยผ้าไทย เมื่อพระราชพิธีได้ผ่านไปแล้ว พระองค์ได้ทรงปฏิบัติตามพระราชปณิธานดังกล่าวต่อมา และได้มีเครื่องแต่งกายแบบไทยตามพระราชนิยมขึ้น ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์ทางการแต่งกายประจำชาติมาจนทุกวันนี้ สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชดำริเรื่องการแต่งกายประจำชาติของสตรีไทย ตั้งแต่คราวเสด็จเยือนประเทศเพื่อนบ้านเป็นครั้งแรก ในสมัยนั้นยังไม่มีชุดไทยแบบต่างๆ ตามพระราชนิยมได้ทรงคิดใช้ไหมไทย ผ้าไทยและผ้ายกต่างๆมาประดิษฐ์ตกแต่งเป็นฉลองพระองค์ เพื่อให้แสดงถึงความเป็นไทย ทรงเจริญรอยตามสมเด็จพระพันปีหลวง สมเด็จพระศรีพัตรินทรา บรมราชินีนาถ เรื่องการใช้ฉลองพระองค์